วันนี้นะครับคือมีพี่เข้ามาจาก ต่างจังหวัดนะครับมาขอเล่นกับบีมนะครับเม็ดละห้าร้อย
พอนายเดินอ้อม
ก็เคยเห็นฝีมือกันอยู่นะครับ บีมบอกสู้ได้
เอานี่
แต่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเจ้าบีมเรา
พวกมันจะบุกเข้าไปในนั้น เมื่อนายล่อยัง
เจอจัดเม็ดละห้าร้อยนะครับจะเป็นไงโอ้แบตก็จะหมดละห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเฉียดมุก โอ้กันกันอย่างตึงนะฮะ
กันโคตรดีอะ
บีมบีมก็น่าจะกันข่าวขึ้นบนนะครับ เม็ดละห้าร้อยนะฮะ เออ โอ้โห มา เรารับให้นะครับถ้าฝีมือพอกัน เม็ดละห้าร้อยเม็ดละพันเล่นได้หมดนะครับถ้าฝีมือพอกันนะครับย้ำถ้าฝีมือยิงชั่ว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 ก็ไม่เอานะครับ เม็ดที่หนึ่งนับรอเลย เม็ดโอ้โห เนี่ยถ้าฝีมือพอๆกันอย่างนี้นะครับเล่นได้ นะฮะดูพี่เขายิงนะครับ โอ้เดินมองเหลี่ยม โอ้มองเหลี่ยมซ้ายมองเหลี่ยมขวา นี่ไม่ได้เคกหัวเนนอ้าวเคกหัวเนนเคกหัวเนน นับสองนะครับปาวบีมมาบีมมาสองนะครับ อ่าให้ดูแป๊บนึงครับแบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์ กันข่าวติดชิงนะครับลูกนี้สำหรับเจ้าบีมเรา เด็กรับแขกประจำโต๊ะฝีมือพอการเล่นได้ทุกราคา นะครับ ใครที่บอกบอกโอ้ยฝีมือแค่นี้มึงเล่นไม่ละพันก็ถ้าฝีมือพอกันนะครับมาเล่นได้ มันผัดกันกินไปกินมา ไม่ใช่ว่าฝีมือห่างชั้นนะครับเล่นสองตาก็หมดตูดแล้ว เข้าไหมเข้านะเรามาสองแล้วค่อยๆใจเย็นไป เก็บสมบัติ นู่นนาขี่ฟอร์จูเนอร์มาเล่นเลยนะครับแต่ว่า เจ้าโอ้โห โอ้โหกันไม่ดีนะครับลูกนี้ ไอ้หนุ่มฟอร์จูเนอร์ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง หนึ่งดี เขามาคุยธุรกิจไก่ด้วยนะครับจะมาให้เจ้าบีมนะครับเป็นคนเลี้ยงไก่ให้ นะครับต่อไปซุ้มก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้มีไก่ในซุ้มอยู่ โอ้โหเกือบยี่สิบตัว ถ้าเราขายตัวละแสนก็ตกสองล้าน นะครับใครที่ถามว่าเราทำงานอะไรก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราขายไก่ยี่สิบตัวก็สองล้านอ่ะขายตัวละแสน เคยเคยมีคนมาต่อรองนะครับจะซื้อไอ้บีมเจ็ดร้อย <laughs> เลยไม่ได้ขายไปนะครับเพราะว่าเรา เท่าไหร่สี่สี่เอ๊ะสาม สามสามสามจะโกงก็ เราตั้งในใจไว้ตัวละแสนแสนแสนมาถึงมาให้บีมตัวเจ็ดร้อยเราก็ไม่จะพูดยังไงก็บอกว่าเรายังไม่ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย โดนโดน
นั่นหนึ่งโอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไอ้บีมไอ้ชิบหาย
ไม่ได้ออกงาน
โอ้โหหายครับสกอร์หายไปแล้วยุ่งแล้วไอ้หนุ่มฟอร์จูเนอร์กู เฮ้ยไอ้หนุ่มฟอร์จูเนอร์เล็งเหลี่ยมโอ้ยมองเหลี่ยมซ้ายมองเหลี่ยมขวา เอาหวานเจี๊ยบเห็นมีรู้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
เห็นเห็นเห็นเต็มรู
ไม่มีรู้
มีปะไม่มีนะ กันไปเถอะขาขึ้นบนไปเลยบางเจี๊ยบไปเลย เนี่ยดูเทคนิคการกันนะครับของเจ้าบีม อืมในใจเราตั้งไว้จะขายตัวละแสนมันมาบอกว่าเจ็ดร้อยโอ้ก็เลยบอกว่าเราไอ้ซุ้มเรายังไม่ปล่อย โอ้เราก็ไม่กล้าบอกราคาเขาไปเลย โอ้ ขึ้นชิงตบแล้ว
ครบยังไงติดดำอ่ะ
ลูกหนูนะเบียดดำลงได้นะ
โน่นหลุมกลางก็ได้เอาถ้าไม่ลงนี่อ่วมนะเสียลุงเนี้ย เอาตั้งใจเอาแบตหมดแล้วลูกพี่พี่ ดูแค่นี้ก่อนนะครับแต่ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับฝีมือเจ้าบีม ให้ดูลุงนี้ลุงเอา โอ้โหไม่เข้านะฮะ
แล้วพี่เขาก็ทำอะไรไม่ได้
ลุงนี้เขาขึ้นทิ้งตบเอง โอ้ไม่เอานะครับโอ้โหเล็งเหลี่ยมซ้ายเล็งจัดเลยนะครับ
ไม่ได้
เอายิงผิดเป็นสี่
บางไป